สวัสดีครับ พบกับคุณครู อุดมคณิตศาสตร์ทบทวนออนไลน์ เจอกันในครั้งที่หกนะครับ ครั้งนี้เราจะไปที่โจทย์ ข้อ สองจุดสาม นะครับ อ่ะ ต่อเลย ตัวนี้นะครับเรา ย้าย จัดรูปสมการสมัย จัดรูปนะครับ ให้ มาอยู่ฝั่งเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นลบสิบห้าเท่ากับศูนย์นะครับ ใช้วิธีเดิมก็คือดึงตัวร่วมออกมานอกวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ พจน์ที่สองครับ พจน์ที่สอง พจน์ที่สองตัวนี้ ให้มันมีค่าเท่าเดิมก็จะเป็น x แต่ว่าหารด้วยสอง ว่าสองต่อสองจะได้หายไป สิบห้า ตัวนี้ก็จะเป็นหารด้วยสองนะครับ ก็จะหายไป เรามาจัดพจน์ ตัวนี้ x กำลังสองลบ x ส่วนสอง มีสองอยู่ด้านนี้ กับลบสิบห้าส่วนสอง อย่างนี้ นะครับ เราจะจัดพจน์หน้านี้ให้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง ให้ได้ เพราะนั้นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบ สอง สองหน้าหน้าคือ x นะ ทำยังไงจะได้ x ส่วนสอง ก็ต้องเป็น หนึ่งส่วนสี่ อ่า หนึ่งส่วนสี่ เพราะนั้นหลังของเราคือ หนึ่งส่วนสี่ เพราะนั้นบวกเข้าไป หนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือวงเล็บนี้นะครับ อ่า วงเล็บเดียวกันตรงนี้ วงเล็บนี้ นี่นะครับ มาเป็นตัวนี้ อันนั้นตัวนี้คือถ้าอยากให้มันเท่าเดิม เท่าเดิมคือเท่าตัวนี้ อันตัวที่เพิ่มมาตรงนี้เราก็ลบมันออก ลบหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง โจทย์ของเดิมยังมี ลบสิบห้าส่วนสองต่อท้าย นะครับ อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้เท่ากับศูนย์ มีสองอยู่ด้านหน้า นะครับ อันนั้นตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องกลับเข้าสู่รูปเดิมคือหน้าลบหลัง ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็จะเป็นหน้าหน้าคือ x ลบหลัง หลังคือ หนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ได้อะไรครับ ตัว ตัวนี้ หนึ่งส่วนสิบหกเนาะ ลบด้วยสิบห้าส่วนสอง เท่ากับศูนย์ มีวงเล็บใหญ่อยู่ เลขสองอยู่ด้านหน้าอยู่ อ่ะก็เฉพาะด้านหลังเอาเฉพาะด้านหลังก่อน ตัวสองตัวนี้ อยากให้เป็นสิบหกก็แปด สิบห้า แปดเท่าไหร่ครับ สิบห้า แปด ร้อยยี่สิบ หนึ่งลบร้อยยี่สิบก็ได้ลบร้อยยี่สิบเอ็ด เอา ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสิบหก นะครับวงเล็บหน้าก็เหมือนเดิมตัวเดิม ไม่อยากไปยุ่งกับตัวหน้า มีเลขสองอยู่ด้านหน้านะครับเท่ากับศูนย์ เราก็จัด ให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองซะ เราจะเห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยตัวนี้คือสิบเอ็ดกำลังสอง ส่วนสิบหกนี่คือสี่ยกกำลังสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ สี่ สิบหก เพราะนั้นเราจัดพจน์หลังเป็น สิบเอ็ดส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวหน้าก็ตัวเดิมนะครับสังเกตว่าคุณครูจะพยายาม ไม่ไปยุ่งกับตัวหน้านะครับจะจัดการตัวข้างหลังก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าตัวนี้คือทั้งหมดนี่คือหน้านะครับทั้งหมดนี่คือหลังหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอย่าลืมสูตรหน้ากำลังสองลบหลังยกกำลังสอง หน้าบวกหลังคูณด้วยหน้าลบหลังสลับที่ได้นะครับสลับที่ได้ ไม่เป็นไร อ่าตัวนี้ก็จะเป็น หน้า หน้า หน้าคือ x ลบหนึ่งส่วนสี่ บวกหลัง สิบเอ็ดส่วนสี่ คูณด้วยหน้า ลบหลัง พยายามเขียนช้าๆนะครับเพราะว่าโจทย์ ค่อนข้างที่จะยาว ลบหนึ่งส่วนสี่บวกสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ครับมีเลขสองอยู่ตรงนี้ด้วย ได้ห้าส่วนสอง ผิด ได้ลบสิบได้สิบส่วนสี่ อ่าสิบส่วนสี่ เป็นลบหนึ่งลบสิบเอ็ดเป็นลบสิบสองส่วนสี่ เราก็มาตัดทอนตัวนี้ก็จะเป็น แม่สองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้า สามเนาะ งั้นตัวนี้ก็จะเป็น x บวก ห้าส่วนสอง ตัวนี้เป็น x ลบสาม มีปิดวงเล็บไหมมีสองอยู่ด้านหน้านะครับ สอง อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้บรรทัดถัดมานะครับ เราจะเห็น สอง มันอยู่ด้านหน้าวงเล็บอยู่ เราก็เอา สอง เข้ามาคูณนะครับอันนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ด้านหลังก็ตัวเดิมนะครับ อัน x ของเราก็จะเท่ากับลบห้าส่วนสองกับ สาม ประมาณนี้นะครับ